แจกโชคนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นนะฮะมาแล้วกับมอเตอร์ไซค์คันต่อไปที่จะแจกให้กับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีอย่ารอช้าไปกันที่สตูดิโอแจกโชคกันเลยครับ
ค่ะ
มากเป็นประวัติการณ์มหาศาลกว่าทุกครั้งกับจำนวนฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงและคันโซคูณสองที่ส่งมาจากทั่วไทย และตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ลาย limited edition สุดเท่และใครจะได้ไปครอบครองไปลุ้นกันเลย
ยังคงแจกโชคอย่างต่อเนื่องนะครับกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ค่ะ บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอ งมากมากมาก
มายังไง
ร้อนแรงร้อนแรงจริงๆ
ช่วงนี้มันร้อนมันร้อน
เออ
โอ้ร้อนไปไหนดีร้อนไปไหนร้อนไปหาเธอได้เปล่า
ไปไหน อ่ะอ่ะไปด้วยคนเด็ก
อยู่นี่อยู่นี่แหละ
เฮ้ย ไม่ได้ร้อนไปหาเธอไปไหนแต่มันต้องหาวิธีคลายร้อนนะชิสา
เออ เอาแบบง่ายๆเลยหลายคนวิ่งเข้าห้องน้ำอาบน้ำกันซะก่อนเลยค่ะ
โอ้ดี
เออหรือยังไงดี
เออ
การอาบน้ำก็เป็นอีกหนึ่งวิธีผมมาไปอาบ
อ่ะ
ค่ะ
ประจำเลย
โอ้คุณไปอาบตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนคะ
อ่ะ
<laughs>
ฮะ
เออถ้าถามเยอะกว่านี้ไม่น่าจะรอดนะ
เออไม่น่าชงเข้าตัวเองเลย อ่ะ
อาบน้ำมันก็คลายร้อนได
จ้า
้
ปะแป้งไหม
เอากันนิดนึงแต่
เออ
เออ
ถ้าหากว่าได้ของรางวัลจากเราไปแล้วก็มันคลายร้อนได้อย่างแน่นอน
โอ้โหถ้าอย่างนั้นยิ่งร้อนเลยตอนนี้ดิฉันยิ่งร้อนเลย
ร้อนอะไร
ร้อนใจเพราะอยากจะรู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีของวันนี้
แต่จะบอกอย่างนี้นะคะว่าเราเนี่ยแจกจริงจับจริงแจกกันทุกวันด้วยนะคะคุณขา
อ้อ เอายังไงดีคะคุณ
อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับกับปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้สองยักษ์ใหญ่ฮะคาราบาวแดง
และ
จับมือร่วมกับไทยรัฐ
อืม
เพื่อมอบโชคให้กับคุณผู้ชม
อืม
เชื่อว่าหลายคนรออยู่แล้วผมว่าอย่ารอช้าเลย
รอแล้วค่ะ อ่ะ
ไปติดตามกันเลยกับการมอบโชคในครั้งนี้
เย้
โอ้ยเลย โอ้ย โอ้ยอยู่ตรงนี้แล้วเปล่า
คาราบาวแดง
ไง
คันโซคุณสองคาราบาวแดง ไปเลย
ได้แล้ว ได้แล้ว และผู้โชคดีวันนี้คือคุณสมนึกพลอยบุตร ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ
โอ้ลุ้นมากลุ้นมาก
โชคดีจริงๆเลยนะ
ใช่ไหม อ่ะแล้วถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ต้องทำอย่างไรไปติดตามกติกากันเลยครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิ สามสิบนาที
โอ้โหโอ้โหง่ายนิดเดียวกติกาของเราไม่ว่าคุณจะดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองก็ทำให้ถูกกติกาเขียนบีบส่งจำง่ายๆเขียนบีบส่งค่ะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะมาร่วมสนุกแบบนี้ได้ทุกวันนะคะสามารถส่งมาได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เลยค่ะแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอช้าแล้วความสนุกสนานรออยู่ในตลอดข่าวค่ะ
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ
ยินดีด้วยนะคะแจกกันทุกวันจริงๆจ้า
สุดยอด ค่ะ
จ้ะ
อย่าลืมส่งเข้ามาร่วมสนุกกันมากๆไม่ว่าจะเป็นฝาคาราบาวแดงหรือฝาคันโซคูณสองนะคะ
ครับ